เรอมตั้ใจได้ว่าสวัสดีค่ะเช้วันนี้วันที่เริ่มต้นวันที่สิบเก้าสิบเก้บเก้ากันยายนสองพันห้ารอยสิบเจ็ดเวลา เที่ยงคืน2ี่นาทีพี่แม่มรกาใจเลยรงก็ใจ่ะเลยรื่องก็ใจ่แม่เขาอยากให้พ่อพูดอีกรอบหนึ่งใช่ไแมคะแม่ฟังเรื่องวะเออเข้าใจเรื่องอ่ะตอนเช้าเรื่องอาหารการกินเหมือนเดิมหรือไงเออ

แม่พ่อจะกินแม่เด้ยด้จะกินม่ดกิดไม่ด้เห็นยว่าแม่เข้าจยะเลยดีดโอเคเข้าใจไหมโอเคบ่โอเคไหมโอเคจ้าเออเรย จากร pues mm ักากพวกนี้จะวันวันอาจจะมีนี่าจจะจะวันรุงนี้เมียร่างกายร่างนึกกายยัยจุดจุดหายเรื่อง

จนทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับใช่ไหมครับไม่หยวันทำให้ผมนึกได้ว่าผมมาจกครอบครัว่น้อยมากเลยนะมันก็เร็วแบบอย่างที่ฉันเคยบอกค่าว่าพ่อกับแม่ฉันตายแล้วอ่าฮก็รม่องที่

เออคือดิเพนะคะเออว่าเออลูเบเอิ่มว่าเออ okay,